ในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น กล่องควบคุมนะครับรีโมทนะครับ ของ PCX นะครับ ตัว PCX 150 นะครับ ตัว 2018 นะครับ จนถึง ตัวปี 2020 นะครับ ในส่วน วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ ในกล่องนะครับ ข้างในกล่อง ในชุดนี้นะครับ ก็จะเป็นรหัส 35141 K97 T02 นะครับผม ก็พอเปิดออกมานะครับ ก็ ที่เขา ให้มานะครับ ในแกะชุดนี้นะครับ ก็จะมี ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องควบคุมนะครับ ชุดกุญแจรีโมทนะครับ ก็จะเป็น K97 นะครับ อะไหล่แท้ตรงรุ่นนะครับ ก็หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็อีก ชิ้นหนึ่งนะครับที่มากับกล่องนะครับ ก็จะเป็นชุดสมาร์ทคีย์นะครับ ชุดรีโมทนะครับ มาพร้อมกับรหัสรีโมทนะครับ แท้ตรงรุ่นนะครับผม ซึ่ง ลูกค้านะครับทำ ในส่วนชุดนี้หายนะครับ ก็ จะแนะนำส่วนมากก็จะแนะนำให้ลูกค้าซื้อทั้งชุดนี้นะครับ เพราะว่า มันไม่สามารถนะครับ ใช้รหัส ตัวใหม่กับกล่องตัวเก่าได้นะครับ ตรงนี้ต้องควบคู่กันนะครับ เพราะว่ากล่องตัวเดิมนะครับ มัน ได้รับ รหัสตัวเก่าไปแล้วนะครับ จึงไม่สามารถใส่รหัสตัวใหม่ได้นะครับ ก็จะแนะนำให้ลูกค้านะครับ ซื้อทั้งชุดนี้เลยนะครับ ในส่วนราคานะครับ อะไหล่แท้ก็ราคาอยู่ที่ 3,000 ประมาณ 3,500 บาทนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ ก็หากเพื่อนๆนะครับท่านไหน มีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามนะครับ ก็สามารถสอบถามใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ เยอร์ chanal นะครับผมเดี๋ยวเจอกัน ในคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ